ใช่
ไปหาหมอมา ไปหาหมอ เอาไปนะ นึกว่าพี่คนมา พี่มาสแกนหน้าทาง
เรื่องฝึก
เจอที่มาเทีย แต่หนูไม่ไปทักทายนะ ก็บอกเองว่า แล้วก็ถามเราว่าจำท่าได้ไหมเหมือนจำไม่ได้ตอบเลย
เกมสาม 27 28 27 วัน
มันมีสองวัน
7 วันว่าเองนะคนมันมีคุณแบบ
เขาไม่เป็นไรของหรือเปล่า 27ติงตองกับพี่เอกติด28อีก 12ก็เป็นห้อง แล้วก็